คราวนี้คุณตาจะพาไปตะลอนที่เมืองเหนือสุดของประเทศจีนและก็หนาวสุดๆ นั่นก็คือเมือง Harbin เราเดินทางออกจากสนามบินดอนเมืองเวลาบ่าย 2 โมงครึ่ง ไปถึงสนามบินยี่ชาง เพื่อตรวจตราลงหนังสือเดินทางและพักเครื่องประมาณชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็บินต่อจากยี่ชางไปที่เมืองต้าเหลียน เมืองต้าเหลียนนั้นนับว่ามีความเจริญอย่างมาก เพราะว่าเป็นเมืองท่าทางตอนเหนือของประเทศจีน ที่ได้รับสมญานามว่าเป็นฮ่องกงของจีนทางภาคเหนือ ตัวเมืองสว่างไสว เมื่อเราถึงสนามบินเรียบร้อยก็เดินทางเข้าพักโรงแรม เป็นเวลา 4 ทุ่มครึ่งพอดี วันที่สองของการเดินทางหลังจากรับทานอาหารเช้าที่โรงแรมเสร็จเวลา 9 นาฬิกา เราก็ออกเดินทางจากโรงแรมไปยังสถานี North Station ของเมืองต้าเหลียน เพื่อที่จะนั่งรถไฟความเร็วสูงจากเมืองต้าเหลียนไปยังเมือง Harbin การเดินทางนี้จะใช้ระยะเวลาประมาณ 4 ชั่วโมงเศษ โดยรถไฟจะออกจากสถานีต้าเหลียน ไปถึงสถานี Harbin ในเวลาบ่าย 3 โมงครึ่ง การเดินทางด้วยรถไฟความเร็วสูงในประเทศจีนนี้ปัจจุบันถือเป็นเรื่องปกติและเป็นที่นิยมของคนจีนโดยทั่วไป เพราะว่ามีความสะดวกสบาย สถานีก็สะอาดมีจัดเป็นระเบียบ การเดินทางก็สะดวกสบาย
ใครจะฝากกระเป๋าวางไว้นี่เลย แล้วไปเจอกันที่ B7 B7 อยู่ตรงนู้นจ้ะ
เมื่อถึงเวลา 11 นาฬิกาจุด00 น.รถไฟก็ออกจากสถานีต้าเหลียนตรงเวลาเป๊ะ การจัดที่นั่งในรถไฟนั้นจะแบ่งเป็นแถวละ 3 กับแถวละ 2 ซึ่งก็กว้างขวางสะดวกสบาย เราเก็บกระเป๋าใหญ่ไว้ที่ท้ายขบวน ซึ่งจะมีที่ไว้เฉพาะ และกระเป๋าเล็กๆนั้นสามารถที่จะวางไว้เหนือศีรษะได้
车站是营口东站。
Ladies and gentlemen, welcome to take the EMU train of China Railway Harbin Bureau Group Co. Limited. Smoking is strictly prohibited.
รถไฟความเร็วสูงของจีนนี้จะอนุญาตให้ผู้โดยสารสามารถที่จะนำน้ำเครื่องดื่มหรืออาหารขึ้นบนขบวนรถได้ หรือหากจะไม่สะดวกนำไปเอง ก็จะมีพนักงานนำอาหารกล่องและน้ำมาจำหน่ายอยู่เป็นระยะระยะ เราทานอาหารกลางวันเป็นอาหารกล่องบนรถ รถไฟขบวนนี้จะจอดที่สถานีหลักประมาณ 5 สถานี ทิวทัศน์สองข้างทางก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เมื่อเรายิ่งใกล้เมือง Harbin เข้าเท่าไหร่ สภาพข้างทางก็จะเปลี่ยนไป พื้นที่มีหิมะปกคลุมอยู่เป็นจำนวนมาก เพราะว่า Harbin นั้นอยู่ทางส่วนเหนือของประเทศจีน สังเกตได้ว่าในระยะทางนี้ รถไฟได้ทำความเร็วใกล้ขีดสูงสุดคือกว่า 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สังเกตได้จากรถราที่เราวิ่งผ่านไป จะเห็นว่า รถไฟมีความเร็วกว่ารถที่วิ่งตามไฮเวย์ตามทางหลวงอยู่มากทีเดียว เมื่อถึงเมือง Harbin เป็นเวลาเกือบ 4 โมงเย็น คณะผู้จัดทัวร์พาพวกเราไปซื้ออุปกรณ์กันหนาวเพิ่มเติม เพราะอุณหภูมิที่ Harbin ขณะนั้น -17 องศาเซลเซียส ออกจากร้านเสื้อหนาวก็ไปที่งานแสดงหิมะและน้ำแข็งของ Harbin ประจำปี 2025 ต่อ พวกเรามาจากเมืองที่มีอากาศร้อนอุณหภูมิสูงถึงกว่า 30 องศาเซลเซียสขึ้นไป มาเจออุณหภูมิที่-17 องศาเป็นคืนแรก ทำให้ร่างกายเราต้องปรับตัวเป็นอย่างมากทีเดียว แม้ว่าจะมีการใส่เสื้อกันหนาวป้องกันอย่างดี ทั้งคลุมศีรษะและปิดจมูกแล้ว แต่อากาศที่เย็นเยือกก็ยังหลุดลอดเข้าสู่ปอดเรา ทำให้เราหายใจไม่ค่อยสะดวก และเวลาจะถ่ายรูป ก็สามารถทำได้เพียงในชั่วประมาณ 1 นาทีเท่านั้น มือก็จะแข็งไปหมด ที่เข้ามาเดินชมงานนี้ส่วนใหญ่ ประมาณ 90% จะเป็นคนจีน ที่อาจจะมาจากมณฑลต่างๆที่ต้องการมาสัมผัสอากาศหนาว นอกจากนั้น ที่เป็นนักท่องเที่ยวเราไม่ค่อยเห็นนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวยุโรป ก็จะเจอกลุ่มคนไทยอยู่บ้าง เช้าวันที่ 3 ตื่นขึ้นมามองออกไปนอกหน้าต่าง ก็เห็นหิมะปกคลุมทุกสิ่งทุกอย่างขาวโพลนไปหมด เมื่อคืนก่อนเข้านอนก็มีพยากรณ์อากาศว่าหิมะจะเริ่มตกประมาณ 3-4 ทุ่ม เพราะฉะนั้นตื่นเช้าขึ้นมาก็ไม่แปลกใจ ที่จะเห็นหิมะ ปกคลุมทั่วไปทั้งบริเวณ วันที่ 3 เรามีโปรแกรมที่จะเดินทางจากเมือง Harbin ไปยังเมือง Yabuli ที่อยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ ของเมือง Harbin เมือง Yabuli นี้เป็นเมืองท่องเที่ยวมีกิจกรรมที่เกี่ยวกับกีฬาน้ำแข็งมากมาย และจะเป็นเจ้าภาพ จัดงานเอเชียนเกมฤดูหนาว โดยเริ่มจัดในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ปีคศ 2025 ที่จะถึงนี้ แม้ว่าจะ 9 นาฬิกาแล้ว แต่อากาศก็ยังขมุกขมัว มองไม่ค่อยเห็นพระอาทิตย์ อุณหภูมิเช้านี้ น่าจะลดต่ำลงกว่าเมื่อวาน อยู่ที่ลบ 17 ถึง 19 องศา การเดินทางในเช้านี้จะใช้ระยะเวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง เมื่อเราใกล้เขต Yabuli มากขึ้น ทิวทัศน์สองข้างทางที่เคยเป็นท้องไร่ท้องนาที่ปลูกข้าวโพดและมันฝรั่ง ก็เปลี่ยนเป็นเนินเขาที่เป็นป่าสน ถนนเริ่มลาดชัน หิมะยังคงโปรยปราย ถนนลื่น ดังนั้น รถจึงทำความเร็วได้ไม่มากนัก ถึงเวลาเที่ยงเราก็พักทานกลางวัน สำหรับผู้ที่เคยใช้บริการทัวร์ต่างประเทศก็คงจะทราบดีว่า กฎของ รถทัวร์นั้นจะต้องพักทุก2 ชั่วโมงเพื่อให้ผู้โดยสาร ได้ พักผ่อนเข้าห้องน้ำห้องท่า และมีการจำกัดความเร็ว ดังนั้นความปลอดภัยในการเดินทางจึงค่อนข้างมีมาก หลังอาหารกลางวัน เราเดินมา ไม่ไกล จากร้านอาหาร ก็จะถึงลานน้ำแข็ง ที่เคยเป็นบ่อเก็บน้ำเก่า มาดูการตกปลา ในน้ำแข็ง ในระหว่างนั้นก็จะมีเกมการละเล่น ขี่จักรยาน เล่นสเก็ต หรือจะเล่นเลื่อนบนน้ำแข็ง ไปพลางๆเป็นการย่อยอาหาร ขอกรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผู้ทำได้ทำคลิปการท่องเที่ยวในตอนต่อๆไปนะครับ ก็คงเป็นที่สมใจของพวกเราหลายคนที่คาดหวัง จะได้มาลุยหิมะ พร้อมกับ สัมผัสกับเกล็ดหิมะที่โปรยปลาย พร้อมกับสูดอากาศที่เย็นเยือก บริสุทธิ์สะอาด แต่อย่างไรก็ตาม เราก็ไม่สามารถที่อยู่ข้างนอกได้นานเท่าไหร่ พักใหญ่ๆก็ต้องหาทางที่จะเข้ามาอยู่ในอาคารหรือในตัวรถ ที่ให้ความอบอุ่นมากกว่า ทั้งนี้ป้องกันไม่ให้ตัวเองต้องไม่สบายไปในระหว่างการท่องเที่ยว เราใช้เวลาที่นี่ไม่นานนักแล้วก็เดินทางต่อไปยัง Yabuli สกีรีสอร์ท ซึ่งจะเป็นลานกิจกรรมเล่นสเก็ตน้ำแข็งสไลเดอร์ มีการนั่งกระเช้าขึ้นไปชมวิว ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมง เมื่อผ่านจุดเช็คอินที่เช่าอุปกรณ์ต่างๆ เข้าไปในบริเวณของลานสกีแล้ว จะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเล่นสกีกันที่นี่เป็นจำนวนมากทีเดียว ตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะนั่งกระเช้าขึ้นไปบนยอดเขา แล้วถ่ายรูปทิวทัศน์ต่างๆ แต่ด้วยในวันนั้นฟ้าค่อนข้างปิดทัศนวิสัยไม่แจ่มชัดเลย หิมะยังคงโปรยปรายอย่างต่อเนื่อง เราก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ขึ้นกระเช้า บางคนก็อาจจะเลือกเล่นสไลเดอร์ลงมาจากยอดเขาที่มีความยาวเกือบ 2 กิโลเมตร เราใช้เวลาที่สกีรีสอร์ทเกือบ 2 ชั่วโมง จึงเดินทางกลับเพื่อทานอาหารเย็นและพักค้างคืนที่เมือง Yabuli เนื่องจากคลิปนี้มีเนื้อหาและความยาวพอสมควร จึงใคร่ขอจัดทำเป็น 2 ตอน ตอนต่อไปถือเป็นจุดไฮไลท์ของทริปที่มาเที่ยว Harbin ในคราวนี้ เพราะจะเป็นการเข้าไปพักในหมู่บ้านสโนว์ซึ่งสวยงามมากไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน กรุณาติดตามต่อไปนะครับ